สวัสดีค่ะก้อยจากเพจ100ล้านสมุนไพรนะคะ วันนี้นะคะก้อยจะพาพี่ๆนะคะมาใส่ปุ๋ยให้กับต้นหอมแบ่งเลยของเรานะคะ หอมแบ่งเลยของก้อยด้านหลังนี้ ทุกคนเห็นไหมต้นเล็กๆนี้นะคะ ก็คือได้อายุ1อาทิตย์แล้วนะคะ ก็คือจะให้ปุ๋ยครั้งแรกนะคะ ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั่นเองนะคะ มาดูวิธีการให้กันเลยนะคะ ว่ามีวิธีการยังไงบ้าง ถ้าสมมติว่าพี่ๆไม่ได้ปลูกเยอะนะคะ สามารถผสมใส่กับบัวรดน้ำก็ได้ เดี๋ยวก็จะทำให้ดูนะ นี่นะคะ บัวรดน้ำของเรา น้ำหนึ่งบัวนะคะ เดี๋ยวก็จะใส่ให้ดู โอ้โหแดงมากเลยพี่ๆดู ประมาณ3ฝาหรือไม่ก็กะเอานะคะ เทจวกลงไปเลยก็ได้ค่ะ นี่ แบบนี้นะคะ เราก็คนให้เข้ากันค่ะทุกคน หลังจากนั้นเราก็นำมาลดได้เลยค่ะ ลดราดไปแบบนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะลดให้ชุ่มหน่อยนะคะ ก็คือแบบเจือจางนะคะ ทุกคน ตัวนี้จะช่วยเรื่องรากเขาได้ดีมากๆเลยค่ะ ก็ลดไปเลยนะคะ ให้เปียกๆ ในส่วนของสวนก้อยเนี่ยปลูกเยอะนะคะ ก้อยก็จะใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเทจ้วกลงไปในน้ำแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่ ใส่ไปหมดขวดเลยนะ เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ คนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ให้เข้ากับน้ำให้หมดเลยนะทุกคน น้ำแดงเลยค่ะทุกคนเข้มข้นมาก เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แล้วน้ำนี้นะคะ ก็สามารถที่จะตักรดราดได้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ก็จะไปรดให้พี่ๆดูกันเลยนะ
พอได้1อาทิตย์นะคะ ใบเขาก็จะเริ่มงอกออกมาแล้วค่ะ นั่นคือสัญญาณที่บอกว่ารากเขาเริ่มเดินแล้วนะคะ ช่วงแรกๆแบบนี้นะคะ ก้อยก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงรดบำรุงไปก่อนค่ะ เพื่อกระตุ้นรากเขานะคะ ให้เดินได้ดีแล้วหากินได้เก่ง เพราะว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเริ่มแรกนะคะ รากเขากำลังเริ่มที่จะหากินนะคะ เราต้องกระตุ้นรากเขานะคะ รดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้เขาค่ะ หอมของเราจะได้มีรากแข็งแรง มีรากเยอะๆนะคะ แล้วก็หากินได้เก่ง จะได้เลี้ยงต้นได้สวยงามนั่นเองค่ะ สวยงามอวบใหญ่แบบที่ก้อยปลูกเลยนะคะ และจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็เป็นจุลินทรีย์ที่ทำง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวก้อยจะอัดคลิปแยกให้นะคะ เชื่อว่าพี่ๆหลายๆบ้านก็คงจะมีกันแล้ว และก็เป็นปุ๋ยที่ทำง่ายมากๆเลยนะคะ
เสร็จเรียบร้อยค่ะ เย้ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ลดให้พี่ๆดูนะคะ จะมีเป็นแปลงฝั่งนู้นแล้วก็แปลงนี้นะคะ นิดหน่อยเนาะ
หอบนะคะทุกคน สวยไหมคะทุกคนก็คือเริ่มแทงใบออกมาแล้วนะคะ ทุกคนจะสังเกตได้ว่า เขาจะแทงยอดตรงกลางออกมานะคะ แต่ใบที่เขาอยู่ข้างนอกสุดเนี่ยเขาก็จะเหลืองตายไปเองนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สามารถติดตามชมคลิปนะคะ ความรู้ดีๆ จากเพจก้อยได้ตลอดนะคะ จาก YouTube ก้อยได้ตลอดนะคะ ฝากติดตามเพจ100ล้านสมุนไพรด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ